มากินมากิน มากินมากิน อะไรวะ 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 ขึ้นมาดูหน้าหน่อย หมอตะกาบหมอตะกาบ เฮ้ยพันสายใครมาวะ พันสายใครมาวะ มาแล้วครับหมอตะกรับหมอตะกรับ ตัวสวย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  ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ Sderf Fishing เอส เอฟ อีกแล้วนะครับ วันนี้มานั่งตกปลา ตามตอไม้ เอาเรือมาผูกกับตอไม้แล้วก็มาตก ใช้เหยื่อลำครับ ลำขนมปัง ปลาหลากหลายดี สนุกดีครับตีไป รอไม่นานเดี๋ยวก็ตอดเดี๋ยวก็จึกเดี๋ยวก็จักเดี๋ยวก็จิกจุกจิกจุกจิก ก็เพลินๆดีครับ ฝากติดตามรับชมกันต่อไปด้วยนะครับผม สุดยอดหมอตะกร้า ตอดแล้วตอดแล้ว ซ้ายทั้งขวาเลย ขัดไหนจะคิดก่อน ทั้งคันซ้ายคันขวาเลย ทั้งขวาทั้งซ้าย ใครจะกินก่อน ตอดตอดตอด ตอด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  อุ้ยคันซ้ายกระชาก แม่งเลย คันไหนจะติดก่อน ซ้ายหรือขวา ขวาหรือซ้าย คันไหนกินก่อนเอารางวัลชนะเลิศไป กดว่าซ้ายกินก่อนซ้ายชนะเลิศ ซ้ายชนะเลิศโอ้โหดู action คัน <laughs> เอาคัน ยู แอล มาตกมันคือปลาอะไรมันคือ กะละมัง ตึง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 ออบออบ กินชุด ยู แอล ก็ มันดีเหมือนกัน ปลากระมังครับ ดูดิ ปลากินเปล่า สุดยอด โอ้ยโอ้ยติดหัวติดหัว โอ้ยสู้สู้ โอ้ยสู้สู้ โอ้ยสู้จังเลย ปลาอะไรวะ แรงดีจังเลย โอ้ ปลาอะไรวะ มา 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 มาดีๆ มาซะดีๆโอ้โห หมอพัตเตอร์ครับ หมอพัตเตอร์ เอา หมอพัตเตอร์ตัวสวยเลย สวยๆงามๆโอ้โหโลกว่า ซ้ายนำไปแล้วนะครับ แต่ขวาก็ยังตอดอยู่ ขวาก็ตามไม่ทันแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่า ซ้ายขวาใครกินก่อนชนะเลิศ ซ้ายก็กินไปแล้วได้ปลากระมังขึ้นมา เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วไปแล้ว อะไรวะ ไม่อยู่ ไม่ติดนะครับพี่น้อง ไม่ติดไม่ติด ดึงคันยวบแต่ไม่ติด แต่เม็ดโฟมก็ไม่แตกไม่หลุดเม็ดโฟมยังอยู่ ไปไหมไปไหม ตามไปเอาขึ้นหม้อ ทำงานแต่ซ้ายขวากลางขี้เกียจจังเลยกลางไม่ยอมทำงานเลยนะ ทำงานหน่อยสิครับ พามาไกลนะเนี่ยกลางเขื่อนเลย ทำงานหน่อยเซ่ ปล่อยให้ซ้ายขวาทำงาน กินแรงกันอยู่ได้ กลางทำงานแล้วกลางทำงานแล้ว แค่นี้น้อยใจ ไม่ติดปลา น้อยใจกลัวเสียหน้า บอกกลางไม่ทำงาน ตอดดุบดุบดุบ ขันโค้งเลย ดึงวูบคันโค้งไม่ติดเม็ดโฟมก็ยังอยู่ อีหยังว่า อีหยังมันโจมตีเราว่า โอ้เป็นตัวใหญ่เกิน รอบหน้าค่อยเปลี่ยน เอาเบอร์สิบพอ สิบสองใหญ่ไป เบ็ดเบอร์เหยียบ เบ็ดเบอร์สิบสองมันใหญ่ไปเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ คันกลางเริ่มตอดคันกลางเริ่มตอด บอกคันกลาง แค่ว่าไปนิดเดียว ก็กินแรงซ้ายขวา จะสำแดงเดชให้ดู ฟับ แวด เอาสิอย่าให้เสียหน้า ชุดกลางอย่าให้เสียหน้า ซ้ายขวา เขานำกันไปแล้วนะคนละสอง กำมังกระแห หมอพัตเตอร์ หมอตะกร้า คนละสองไปแล้ว ยังเหลือ หน้ากลางอีกสองคันนี่แหละ อย่าให้น้อยหน้านะจ๊ะ ซ้ายทำงาน ซ้ายทำงาน กำมังอีกแล้วฝ่ายซ้าย ฝ่ายซ้ายได้กำมังขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ เหลือฝ่ายกลางยังไม่ได้อะไรเลย ทำงานหน่อยครับฝ่ายกลางทำงานหน่อยครับ อุ้ย วางตัวสวย งามงาม กะระมังจ้ะ สุดยอด เก็บไว้เก็บไว้ กินอีกแล้วกินอีกแล้ว พอแดดเบาพอลมเบานะ ปลาเข้าดี คันกลางก็ตอด หลังจากที่ไม่เคยทำงานเลยตั้งแต่มาได้แต่ตอด มีแต่ซ้ายขวานี่แหละ ทำงานอยู่ เก็บหลังคาเรือดีกว่า แดดร่มแล้ว หลังคาอเนกประสงค์ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน จะได้ไม่เกะกะขวางทาง เผื่อปลาตัวโตๆมากินเบ็ด สุดยอดเลย มันชอบกินที่เผลอเราต้องแกล้งทำเผลอเผลอ เผลอเข้าไว ปลาจะได้กิน ตอดเหรอตอดเหรอ โอ้ยเอาเหยื่อเราไปกิน อีกแล้วกะละมังแน่ๆเลย ครับเพื่อนๆ สรุปผลงานวันนี้ ก็มีหมอพัตเตอร์เป็นหน้าเป็นตา แล้วก็หมอตะกับ รองลงมา แล้วก็มีปลากระมังสามตัวปลากระแหตัวหนึ่ง ครึ่งวันเพราะว่าออกมาสายแล้วครับกว่าจะเข้าหมายก็ เกือบเที่ยงแล้ว นี่ครับ ว้าว ปลาเนื้อดีทั้งนั้นเลยครับ ยิ่งหมอตะกับนี่ สุดยอด หมอตะกับหนึ่ง หมอตะกับสองโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ เกือบครึ่งโล สามขีด หมอตะกรับสาม ไทเกอร์ทิลาเปียโลกว่า ทีแรกคิดว่าปลานิลดูไปดูมาปลาตะเพียน นี่ปลากระมัง ทีแรก ไทเกอร์ เฮ้ยปลานิล เฮ้ยไทเกอร์ ไปหมดแล้วครับ หูตาสมองสมองไม่ได้เรื่องแล้ว พอได้กับข้าวครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ยอด ฝากผลงาน กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Snerf Fishing เอส เอฟ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับต่อหมอ ยา